ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จระฆัง พิมพ์พระประธาน อู่ทอง เกศทะลุสมนะครับ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมเรียนรู้ศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็ปลุกเสกโดยพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับ คือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวรคังครับ ในสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับ ในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พระองค์นี้สร้างในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามนะครับ ดูครับ มีเส้นนิเสนะเล็กๆลางๆนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะว่ามีคราบแคลไซต์ทับถมครับนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ พระพักตร์ท่านใหญ่นะครับนะครับ ใหญ่ แล้วเกศเกศทะลุซุ้มครับนี่ครับ เป็นติ่มๆตรงนี้ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ หาชมยากนะครับ พระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศทะลุเกศทะลุซุ้มนะครับ จะหาชมยาก ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรีวรคัง ในสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระเทพกวีศรีวิสุทธินายกนะครับ ในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะครับ สวยงามมากครับนะครับ แล้วพระนี้ก็ส่วนผสมนะครับของข้าวสุกกล้วยนะครับ พร้อมเปลือกตำนะครับตำผสมกับปูนหินภูเขานะครับตำผสมกันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ใช้น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำผึ้งนะครับรวงผึ้งผสมตำนะครับ เข้ากันนะครับ แล้วก็โรยด้วยเศษพระหักแตกพระกำแพงที่ท่านตำบดมาครับตำตำแล้วก็เอามาโรยนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ แล้วก็มีน้ำว่านว่านเกสรนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมีเกี่ยวกับผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านนะครับ แล้วดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับว่านองค์นี้จะใส่ว่านเยอะครับ มีว่านเยอะนะครับ แล้วก็หลังท่านก็ได้นำมานะครับมามาตำรวมกันนะครับ แล้วก็เอามาลองมากดลงในบล็อกแม่พิมพ์ของของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ช่างหลวงนะครับ พิมพ์นี้เขาบอกว่าเป็นของช่างชาวบ้านสมัยก่อนครับสองช่างชาวบ้านที่ได้ไปร่วมร่วมร่วมแกะแม่พิมพ์ในปี สองสามเก้าศูนย์ ยุคต้นนะครับ แล้วก็ต่อมาได้เลื่อนเป็นช่างหลวง คือช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับนะครับ ที่เขาพูดกันนะครับนะครับ เพราะเราเกิดไม่ทันนะครับ แต่ในตำราก็บันทึกไว้หลายเล่มนะครับ ภาพพิมพ์ลักษณะนี้เป็นของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ สมัยก่อน แล้วท่านก็ได้มาเลื่อนเป็นตำแหน่งขึ้นตำแหน่งเป็นช่างช่างช่างหลวงนะครับ เพราะว่าท่านมีฝีมือในการแกะนะครับ แกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับนะครับ หัวเข่าท่านจะสูงเชิดใหญ่นะครับนะครับนะครับ เอกลักษณ์ของท่านนะครับ แล้วก็กรอบครับ มีกรอบไหมครับ พระพระนี้จะมีกรอบตั้งแต่สมัยยุคแรกนะครับ เห็นไหมครับ พระสมัยก่อนนะมีกรอบหมดนะครับมีกรอบมีทุกอย่างครับมีสามกรอบฟันหนูมีหมดนะครับแต่ว่าคนที่เขาศึกษาไม่ถึงเขาไม่เขาไม่มีเขาก็เลยไม่รู้จักเขาก็เลยเขาก็จะชี้ตำหนิของเขานะครับนะครับพระโบราณเขาจะมีกรอบมาหมดนะครับนี่กรอบเส้นนะครับนี่ครับนี่ครับเส้นเส้นไหมครับมีเส้นเหมือนกันเลยครับดูครับนะครับมีกรอบมีเส้นเหมือนกันหมดแล้วครับไหมครับ แต่เอกลักษณ์ของเขาคือยังเป็นของโบราณครับเป็นผ้าโบราณพิมพ์เขาจะไม่ได้อ่ายังไม่ คงที่ยังไม่ไม่ไม่เสมอพระเหมือนไม่เหมือนพระยุคยุคปลายครับเพราะยุคปลายนั้นเขาเขาพัฒนานะครับพัฒนาแล้วอันนี้พระที่สร้างในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่นะครับสองสามเก้าเก้านะครับนะครับคือพระนี้ก็เริ่มพัฒนาการแกะแม่พิมพ์พัฒนาแม้แต่เนื้อพระเขาก็เริ่มพัฒนานะครับไปเรื่อยๆนะครับเพราะยุคแรกๆก็ทำไปแบบ นะครับก็คือพัฒนาก็ถือเหมือนรถเหมือนเราเหมือนเรารถสมัยเราเกิดมารถนะครับรถรถรถปิกอัพนะครับพอมายุคของเราครับรถออกมารถสมัยนี้หน้าตาสวยมากครับสมัยก่อนไม่ได้เรื่องเลยครับเห็นไหมครับก็เนี่ยก็คือการพัฒนาครับ เขามีกระบวนการพัฒนาของมนุษย์เราเป็นมนุษย์เราเกิดมาเพื่อทำลายแล้วแล้วแล้วก็สร้างสรรค์พัฒนานะครับมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับมนุษย์เราเกิดมาเพราะมนุษย์เราเกิดมาอ่า เกิดมาเพื่ออะไรครับเพื่อเพื่อเพื่อทำลายนะครับมนุษย์เรานี่ครับนะครับและส่วนหนึ่งก็ก็มีพัฒนาสร้างสรรค์ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือนี่แหละครับพระสุรคังเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับนะครับ นะครับดูสวยงามไหมครับดูครับ เนื้อหนุบนุ่มมากครับดูครับ อันนี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์เป็นบล็อกแม่พิมพ์อ่า อ่าหินลับมีดครับบล็อกหินลับมีดนะครับ เป็นบล็อกหินนะครับบล็อกหินลับมีดจะสวยงามครับ นะครับสวยครับดูครับ พระนี้ผ่านการประกวดมาแล้วครับผ่านการประกวดนะครับดูครับ สร้างสองสามเก้าเก้านะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ครับสวยงามครับพระนี้ก็ผ่านการประกวดนะครับ ผ่านการประกวดนะครับ ผ่านประกวดมาเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ ยุคนี้คือยุคกำลังพัฒนาครับพัฒนามนุษย์ พัฒนาการบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เหนือพระก็ เหนือพระก็เริ่มลงตัวนะครับ ครับสวยงามครับหนุบนุ่มมากครับดูเนื้อพระครับ นี่เรายังไม่สโคปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะครับเราดูดูดูภาพ ดูภาพนะครับดูไปก่อนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาไปสโคปให้ดูนะครับ ดูไว้ครับ วิธีดูพระแท้ๆนะครับ ดูแท้ๆพระที่หนุบนุ่ม พระที่ผ่านการ ที่ท่านเจ้าคุณได้เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ก็ดูไว้ครับ จะได้รู้นะครับ เป็นลักษณะไหนครับนะครับโอ้มีเศษผ้าแต่พระกำแพงด้วยครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะสโคปให้ดูครับ โดยถ้าจะหนุบนุ่มครับ หนุบนุ่มมากครับ เนี่ยคือจะหนุบนุ่มมากครับ ยุคนี้ยุคเข้าสู่กล้วยนะครับ แล้วก็ปูนหินภูเขานะครับ จะขึ้นแตกต่างจากปูนเปลือกปูนปกปูนปูนปกหอยนะครับ เพราะปูนปกหอยเขาเริ่มเขาสมัยก่อนใช้ใช้แทนเงินตาปุกนะครับ พวกหอยเบี้ยนะครับ เขาก็ เริ่มยกเลิกใช้ปี สองพันสี่ร้อยสี่ และ สองพันสี่ร้อยห้า นะครับ แล้วต่อมาเขาก็ถึงได้เอายกเลิกใช้เขาก็เอาไปทำเป็นบทเป็นพระเครื่องครับ คือในปีพศสองพันสี่ร้อยแปด นะครับ คือพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้าง สองสี่ สองพันสี่ร้อยแปด กับพระวังวังสร้างที่วังหน้าครับ จะเป็นปูนปกหอยนะครับ ในยุคนั้นครับนะครับ แล้วจะกลับมาใช้ทีก็ไม่ได้แล้วหมดแล้วนะครับ ทำเป็นพระหมดแล้วนะครับ ลองลองเข้าไปดูประวัติบันทึกมานะครับ Google ก็ได้ครับนะครับ ว่าเขาเลิกยกเลิก อ่าการการใช้เหรียญไอใช้เบี้ยหอยแทนเงินตาปีไหนนะครับนะครับแต่ลองลองครับท่านท่านต้องเรียนรู้ครับ ต้องศึกษานะครับ ต้องเข้าใจนะครับนะครับ ไม่ใช่ไปฟังแต่ดูเขาชี้ตำหนิกันอยู่นะครับ ไม่ต้องดูครับ แล้วพักก็มีการเหี่ยวกันหดกันย่นจะเกิดจากธรรมชาตินะครับนะครับ เราลงเพื่อเผยแผ่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ให้คนที่มาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ในท่านครับ สร้างพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวนี้งบประมาณเหลือสิบห้าล้านครับ <laughs> ผมลงไปเยอะแล้วครับเหลือสิบห้าล้านโครงสร้างใหญ่ครับทำตกแต่งทั้งทุกอย่างค่าน้ำค่าค่าไฟค่าเดินค่าคนงานทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็เราก็มีเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็จะเอา พระเนี่ยครับผู้ใดมาร่วมสร้างนะครับ มาร่วมสร้างซื้ออุปกรณ์ ท่านต้องซื้ออุปกรณ์นะครับ ซื้ออุปกรณ์มามาดูหน้างานเราจะต้องการอะไรถ้ามันมาแล้วท่านต้องซื้ออุปกรณ์มาแลกกับพระนะครับ ต้องซื้ออุปกรณ์มาแลกเอานะครับนะครับ ท่านก็ซื้อปูนหินอินทรายเหล็กนะครับ ในวงเงินที่เราตั้งไว้ครับ อย่างพระองค์พระพิมพ์นี้ พระพิมพ์นี้เราตั้งไว้ ถ้าซื้อปูนหินทรายเหล็กเหล็ก หรือจะซื้อ แผ่นมันชีตนะครับ ที่เราต้องการที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ซื้อมาเลยนะครับ ต้องมารู้มาดูที่หน้างานเราจะสั่งอะไรครับ แล้ว ก็คือเราต้องการถ้าองค์นี้แสนหนึ่งเนี่ยถ้าแสนหนึ่งท่านก็ซื้ออุปกรณ์ให้ครบแสนหนึ่งพร้อมใบเสร็จ หักภาษีหน้าที่จ่ายท่านก็เอามาครับมากองไว้หน้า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 ไซต์งานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาส่งให้ท่านก็มาเลือกรับพระไปครับ พระเราก็มีองค์สององค์สามองค์ไม่ใช่มีเยอะนะครับนะครับ คือถ้าถ้าพระพิมพ์แบบนี้ครับ แล้วก็ให้ก็คือท่านต้องซื้ออุปกรณ์ครบหนึ่งแสนบาทมาแลกกันนะครับ นะครับ เพราะเราทำทำเพื่อศรัทธา ทำทำเพื่อศรัทธาดูครับ ท่านดูไว้ครับ พระสมเด็จคลังนะครับ ท่านดูไว้ครับ เนี่ย จะล้าวจะลานยังไงแล้วแต่ก็เจอเจอแคลไซต์วิ่งทับถมปิดมิดสนิทนะครับ นี่คือยุคสองสามเก้าเก้าจะเป็นลักษณะนี้ครับ ท่านดูไว้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะปิดอย่างนี้ครับเขาจะไม่เป็นแบบพระ ที่ว่าอายุไม่ทันนะครับ พระที่ไม่ทันก็คือเป็นพระสร้างที่วังหลวงนะครับไม่ทันหลวงปู่โตปลุกเสกแต่เป็นเนื้อพระคล้ายๆกันก็แล้วก็เอาบล็อกแม่พิมพ์ของพระ วัดระฆังยุคต้นยุคกลางเอาไปกดแม่พิมพ์นะครับคือต่อยอดกันมาแล้วก็ทำเหมือนนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่ใช่ปูนหินภูเขาเขาเป็นเป็นพวกปูนเพชรปูนเกาลีนปูนเปลือกหอยครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ถึงว่าเราเล่นพระต้องเล่นให้ถึงนะครับต้องเข้าใจว่าพระที่สร้างวังหน้าวังหลังวังหลวงพระที่สร้างวัดระฆังยุคไหนยุคไหนก็ต้องรู้ออกครับต้องเล่นให้ถึงนะครับนั่นคือ เราต้องต้องมีปัญญานะครับการการค้นคว้านะครับการหาจากธรรมชาตินะครับอ้างอิงจากธรรมชาติไม่ใช่ไปไปอ้างอิงจาก เสียงปากเสียงลมคนอื่นนะครับนะครับต้องเข้าใจนะครับนี่การงอกตัวต้องเป็นลักษณะนี้เขาเป็นหลุมไหมครับไหมครับเห็นไหมครับเขาเริ่มงอกเล็กๆน้อยๆครับไหมครับเขาเริ่มงอกไหมครับเริ่มงอกนี่ก็งอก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 นี่งอกมากเขาปิดอย่างนี้นี่คือการงอกตัวนะครับเห็นไหมครับเขามีคือจากธรรมชาติเขาบ่งบอกเขามีหลักฐานอ้างอิงอยู่แล้วครับเนี่ยนี่ครับการงอกตัวเนี่ยงอกมากๆให้เป็นอย่างนี้ขึ้นเกินอย่างนี้ครับนี่งอกใหม่ๆงอกไปเรื่อยครับงอกจนปิดนะครับ เขาก็งอกงอกไปเรื่อยครับเห็นไหมครับนี่คือการคือเขามีการเรียนรู้จากธรรมชาตินี่ครับเห็นไหมครับหลุมตัวนี้เรียนหลุมเขาก็งอกขึ้นเล็กๆน้อยๆงอกไปเรื่อยงอกไปเรื่อยนะครับถ้างอกมากก็เป็นอย่างนี้งอกมากก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะครับเรียกเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงสโคปให้ดูนะครับ จะลงสโคปว่าพระนี้สวยงามขนาดไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับว่า พระนี้จะมีความ ความแตกต่างหรือคือจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายสโคปให้ดูนะครับ ครับปรับภาพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะสโคปให้ดูนะครับ นี่ครับนี่เราดูเนื้อพระก่อนนะครับดูเนื้อพระก่อนนะครับ ดูเนื้อพระนะครับ ตรงพระอุระหน้าอกท่านครับนี่ครับ พระนี้จะเป็นเนื้อข้าวสุกกล้วยนะครับ พร้อมเปลือกตำผสมกับปูนหินภูเขานะครับแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ ผสมกับปูนปูนหินภูเขานะครับแล้วก็เป็นพวก มวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับนี่ครับดูเขาจะขึ้นลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นขึ้นลักษณะนี้คือคราบปูนหินภูเขาเป็นลักษณะนี้ครับนี่คือแคลไซต์นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ถ้าจับตัวเป็นก้อนเขาจะขึ้นก้อนแบบนี้ครับคือเหมือนในในถ้ำครับหินงอกหินย้อยเขาจะเป็นจะย้อยครับอย่างนี้ครับเขาจะงอกแบบนี้ครับเป็นลักษณะของ ปูนหินภูเขานะครับนะครับ สวยงามครับนี่ครับดูภาพเก่านะครับ จะฉ่ำครับเนื้อเนื้อจะฉ่ำครับเนื้อจะฉ่ำมากครับ สร้างสองสองสามเก้าเก้านะครับนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกาลเวลานะครับ กาลเวลาคืออายุกาลเวลานะครับ นะครับ กาลเวลานี้จะเกิดจากธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเรามาดูกาลเวลาครับหนึ่งเจอแล้วครับนี่ครับกาลเวลาไหมครับคือเนี่ยแคลไซต์ต้องหนาตุบตับต้องปิดหลุมอย่างนี้ครับนี่คือกาลเวลานี่ครับแคลไซต์ครับไหมครับคือตรงไหนที่มีรอยลานรอยร้าวนะครับเขาก็จะเป็นกาลเวลาคืองอกขึ้นมาทับถมเป็นอย่างนี้ครับนี่คือกาลเวลาต้องอายุนะครับคือนี่อายุนะครับนี่คือต้องเป็นอย่างนี้ครับอายุร้อยหกสิบกว่าปีนะครับนะครับ พระสร้างสองสามเก้าเก้านะครับสองสามเก้าเก้าก็มีอายุนะครับอายุที่การสร้างนะครับสองสามเก้าเก้าก็อยู่ประมาณร้อยหกสิบกว่าปีนะครับนะครับสวยไหมครับนี่ครับคือเนี่ยครับนี่ครับยาวมานี่เลยครับเห็นไหมครับคือเขาเขาลานล้าวนะครับเห็นไหมครับเป็นจากธรรมชาตินี่คือแคลไซต์แล้วถ้ายิ่งขึ้นมากๆเขาจะแกร่งเป็นเม็ดเม็ดเทานะครับไอ้คือสีเทานะครับเดี๋ยวจะคอยดูเรื่อยครับเดี๋ยวจะเจอครับนะครับนี่คือวิธีการดูนะครับเราต้องดูกาลเวลาก่อนนะครับเห็นไหมครับเขาแตกลานล้าวนะครับอันนี้พวกคุดขุยมันขึ้นใหม่ไงครับเห็นไหมครับขึ้นใหม่นะครับเขาขึ้นไม่ได้เขาอาจจะตรงนี้จะมีน้ำอ้อยเคี่ยวเยอะหรือน้ำผึ้งนะครับไม่ขึ้นไปได้นี่คือเห็นไหมครับนี่คือการขึ้นใหม่นี่ลักษณะการขึ้นใหม่ของของแคลไซต์ที่จับตูกันไม่ได้นะครับนี่คือเป็นแคลไซต์ของเป็นแคลไซต์ของอ่าลักษณะของอ่าปูนหินภูเขานะครับเป็นลักษณะนี้เข้าสู่กล้วยจะเป็นลักษณะนี้ครับจากธรรมชาตินะครับเขาจะขึ้นแตกต่างจากอ่าปูนปูนปูนเปลือกหอยนะครับจะแตกต่างกันนะครับนี่ครับนี่ก็คือส่วนผสมของมวลสารนะครับของมวลสารที่ยังย่อยสลายเสื่อมสภาพนะครับอยู่ในนี้ครับเห็นไหมครับต่อไปเขาขุดหลุมออกไปครับแตกออกไปเขาก็จะเป็นหลุมพอเป็นหลุมเสร็จก็ตึกแคลไซต์ก็ทับถมอีกทีเป็นลักษณะธรรมชาตินี่ครับเห็นไหมครับนี่เขาขาวนี่ไหมครับใสๆเทาๆนะนี่คือแคลไซต์นะครับนะครับคือนี่คือกาลเวลานะครับเราดูกาลเวลาเดียวเล่นของเก่านะครับเดี๋ยวจะไปอ่าชี้ตำหนิเราจะไปดูอะไรครับดูดูกาลเวลาเพราะพระอายุบ่งบอกแล้วครับแล้วยิ่งเรารู้ว่าพระนี้ผสมผสมมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ยยิ่งรู้ส่วนผสมเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนี่เศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับคือเป็นพระพระซุ้มกอดำนะครับเห็นไหมครับคือเขาผงด้านในครับผงด้านในเขาจะเป็นลักษณะนี้นี่คือผงด้านในผงด้านในของซุ้มกอดำนะครับถ้าซุ้มกอแดงอีกแบบหนึ่งซุ้มกอแดงซุ้มซุ้มกอเหนือแดงเหนือดำไม่เนี่ยครับคืออย่างนี้คือด้านในครับเราใช้ไฟสโคปสีก็จะจากดำกลายเป็นอย่างนี้เพราะเปลือกผิวนอกดำแต่ผิวในเขาไม่ดำนะครับนะครับเขาไม่ดำทั้งหมดนะครับพระซุ้มกอดำนะครับนะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับอันนี้ช็อกเหลืองนะครับเนี่ยช็อกเหลืองครับช็อกเหลืองของท่านครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่การเปลี่ยนแปลงดูไว้ครับเนี่ยการผุดขึ้นมาผุดจากในเนื้อผ้าผุดออกมาครับตกผลึกนะครับขึ้นมาไหมครับเนี่ยคือตรงนี้เขาเป็นหลุมเขาก็ผุดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับขาวๆพวกนี้คือแคลไซต์ใหม่ถ้าอย่างนี้คือแคลไซต์เก่าคือเก่าแล้วอายุกาลเวลาได้แล้วครับเขาก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีครับมีการเปลี่ยนสีทุกอย่างครับนี่ครับไอ้แดงๆนี่ไม่ใช่ครับนี่คือเส้นเส้นไอ้เศษไอ้ของกล่องนะครับติดเข้าไปนะครับ ดูการเวลาไว้นะครับ นะครับคราบนี้น้ำตาลสีน้ำตาลสีพวกนี้ครับเห็นไหมครับพวกนี้ก็คือเป็นพวกคราบไอ้น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งแล้วก็คราบน้ำว่านนะครับนี่เป็นลักษณะนี้ครับเป็นลักษณะนี้ครับดูไว้นะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ มวลสารเยอะครับองค์นี้ถือว่าจัดว่าสวยครับ นี่มีเหล็กไหลด้วยครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไฟดำครับเห็นไหมครับพระองค์นี้จัดว่าสวยมากครับดูครับการลานล้าวธรรมชาติลานลานล้าวใหม่ก็ขึ้นแคลไซต์ใหม่นะครับเป็นทางธรรมชาติครับมีทั้งขึ้นขึ้นใหม่ขึ้นเก่านะครับเพราะว่าการพระการเซตตัวหดตัวเขาไม่กับไม่เท่ากันอยู่แล้วครับถ้าเท่ากันหมดก็เป็นไปไม่ได้ครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับดู นี่ครับนี่คือเป็นเศษพระเก่านะครับคือเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ในในครับคือเขาแตกเขาตำบดละเอียดออกมาครับเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับคือซุ้มกอดำนะครับ เนี่ยคือลักษณะของพระซุ้มกอดำจะเป็นลักษณะนี้ครับนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับพระกำแพงเขามีหลายสีนะครับ สีดำสีเทาสีเขียวหมอยสีดำหมอยนะครับมีหลายอย่างนะครับมีสีน้ำตาลโอ้นี่ครับ นี่ครับนี่อะไรครับโอ้นี่ครับ นะครับขึ้นดูครับดูนี่คือการเวลาครับท่านดูอย่างนี้ท่านรู้เลยครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์ทะลุขึ้นมาครับทะลุขึ้นมา งอกทะลุทะลุขึ้นมาจากอ่าเศษของ พระกำแพงนะครับทะลุขึ้นมานะครับ นะครับดูหาชมยากนะครับ นี่ครับ เนี่ยเสร็จนี่คือการการเวลาของการงอกตัวเหมือนหินงอกหินย้อยครับงอกขึ้นมาครับงอกขึ้นมาครับนี่คือการเวลานะครับการเวลานะครับ นี่คือการเวลาแล้วก็ไอ้แดงๆนี่ก็เป็นเศษเศษของ เศษของพระกำแพงนะครับแดงๆนะครับเห็นไหมครับนี่เศษพระกำแพงนะครับหนึบนุ่มยุ่ยนะครับจะมีคราบแคลไซต์ทับถมนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือเศษพระกำแพงนะครับดูไว้นะครับเห็นไหมครับแต่ทีนี้เขาทะลุขึ้นมาครับนี่คืองอกทะลุดูไว้ครับเขางอกทะลุขึ้นมาไหมครับงอกทะลุขึ้นมานะครับนี่คือแคลไซต์เกิดจากธรรมชาติแคลไซต์นี่เกิดจากปูนหินภูเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับเขาจะแตกต่างกับปูนเปลือกหอยนะครับนะครับเขาขึ้นได้เยอะขึ้นเป็นก้อนนะครับถ้าขึ้นนะครับถ้าขึ้นได้ขึ้นชื่นมากเลยครับ ครับทีนี้ก็ดูไปครับ นี่เราก็จะมาดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังว่าพระองค์นี้มีมีอะไรบ้างครับนี่คือคือความเก่าเราดูได้แล้วนะครับ แล้วก็คือคราบเน่าคราบอะไรพวกนี้ครับนี่ครับพวกเม็ดนุ่นเม็ดอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวคราบพวกนี้ครับคราบเก่านะครับดูครับ เนี่ย เขาหดเหี่ยวอยู่ในขดอยู่ด้านในครับนี่คือลักษณะธรรมชาตินะครับแล้วแคลไซต์ต้องต้องมีแคลไซต์แข็งตัวนะครับดูแคลไซต์เขาแข็งเลยครับไหมครับออกสีขุ่นๆเทาๆแล้วครับนี่คือแคลไซต์ แคลไซต์เก่าไม่ใช่แคลไซต์ใหม่นะครับคือการเวลาพระสร้างตั้งแต่ปีพศสองพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาจะหลุดมาครับเนี่ยพอหลุดมาก็เป็นหลุมนะครับเห็นไหมครับนะครับเหี่ยวหดในเนื้อพระครับ พวกเปลือกเม็ดนุ่นพวกนี้ครับนะครับ นี่ครับนี่ก็สวยครับดูครับนี่เขางอกนะครับพอพอหลุดไปเขาก็จะแล้วก็ต่อแล้วก็จะมีการงอกตัวออกมาทับสร้างสร้างสร้างพังผืดทับแล้วก็กลายเป็นเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับก็คือมีแคลไซต์ทับถมงอกออกมาแล้วก็ปิดหลุมนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะครับพวกนี้พวกนี้จะเป็นเศษพวกไอ้พวกไอ้พืชนะครับพืชนะครับพวกผงศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกนี้ครับ นะครับเห็นไหมครับที่งอกบางท่านก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นเม็ดนุ่นครับผิวเม็ดนุ่นครับเขาบอกว่ามีส่วนผสมของผิวเม็ดเม็ดนุ่นด้วยนะครับแต่บางท่านก็บอกว่าเป็น เป็นเอ่อคือเป็นไอ้พวกนี้ เป็นพวกยางพวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งจับตัวนะครับนะครับ สวยงามครับสวยงามนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหลังนะครับดูท่านดูแคลไซต์ครับเนี่ยแคลไซต์ผ้าโบราณนะท่านดูไว้ครับเนี่ยเนี่ย ลานล้าวยังไงเขาจะมีปิดรูหมดแล้วครับดูครับ เนี่ยเขาปิดผนึกปิดหมดแล้วครับนี่คือแต่ว่าพระสมเด็จคลังซ่อมตัวได้นี่ครับเห็นไหมครับซ่อม เล็กถ้าอันนี้คือขึ้นใหม่นี่ขึ้นเก่าเดี๋ยวสโคปเลยครับจะได้รู้ครับสโคปพอดีนะครับจะได้ชัดๆนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับคือนี่คือแคลไซต์ แคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่านะครับท่านจะได้รู้ครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดยับยิบยิบยับนั่นคือขึ้นใหม่แต่ถ้านี้ขึ้นเริ่มนี่เก่าแล้วครับเก่าการเวลานี่เก่านะครับขึ้นไปเรื่อยครับเห็นไหมครับตัวไหนนี่เก่าเท่าอันนี้ปิดหลุมปิดหลุมอันนี้หลุมนี้เริ่มจะปิดหมดเลยจังใสๆยังเห็นอยู่นะครับไหมครับนี่คือหลักฐานธรรมชาติคือใสๆยังเห็นข้างในอยู่แต่อันนี้ก็ปิดมิดแล้วครับนี่คือหลักฐาน อ้างอิงจากธรรมชาตินะครับถึงบอกว่าถ้าท่านไม่เคยเห็นของพวกนี้ท่านก็ไม่เคยรู้จักแล้วท่านก็ไปเชื่อเขานะครับว่าแคลไซต์ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไหมครับนี่ครับนี่ขึ้นเก่าปิดหลุมแล้วครับนี่ขึ้นใหม่นะครับเห็นไหมครับอันที่รอยวิ่งวิ่งอย่างนี้คือรอยลานรอยร้าวครับเขาก็ปิดไปเรื่อยซ่อมตัวอันนี้ก็เป็นผ้าสมกอดำนะครับนะครับอันนี้ยังปิดไม่หมดครับ นะครับเห็นไหมครับนี่นี่อันนี้ปิดแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมหลักธรรมชาติท่านดูไว้ครับเนี่ยคือหลักธรรมชาติ ดูถ้าใช้ปัญญาดูจะเข้าใจนะครับเห็นไหมครับอันนี้พอมีหลุมหลุมเสร็จแคลไซต์ก็เริ่มปิดนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สวยงามครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือหลักธรรมชาติของพระ นะครับที่บอกว่าถ้าถ้าใคร อยากได้เป็นพระสมเด็จระฆังแท้ๆนะครับคือเราให้ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเอามาแลกกันแลกกันประกองไว้พร้อมใบเสร็จนะครับนะครับ แล้วก็มาเซ็นรับของรับนะครับนะครับ คือ ดีกว่าพระนี้เป็นพระที่มีการ มีประวัติศาสตร์การสร้างแล้วมีมวลสารชัดเจนแล้วก็มีการมีพุทธคุณแรงกล้านะครับแล้วก็มีมีมีการตรวจสอบนะครับว่าเป็นพระที่มีอายุการเวลาที่การสร้างนะครับแล้วก็มี มีอ้างอิงนะครับแล้วก็พระนี้ได้ผ่านการประกวดแล้วครับไม่ใช่ดูอยู่คนเดียวนะครับนะครับแล้วก็ ก็ ให้ท่านซื้ออุปกรณ์นะครับก่อสร้างมาจำนวนหนึ่งซื้ออุปกรณ์จะซื้อปูนซื้อเหล็กซื้อเสาดีมก็มามาคุยหน้างานนะครับ คือถ้าซื้อครบ มีใบเสร็จครบก็คือท่านไปได้ได้ครบหนึ่งแสนท่านได้ของไปเลยครับได้พระไปเลยนะครับนะครับคือเราแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันจะสบายใจนะครับนะครับถ้าท่านไม่มีเวลาท่านก็มามาเซ็นชื่อนะครับแล้วก็ท่านก็ มาให้พนักงานที่นี่หรือให้ผมสั่งให้ก็ได้ครับนะครับสั่งของมากองไว้แล้วก็ให้พนักงาน คนงานผมก็ทำสร้างกันต่อไปนะครับนะครับ นี่ครับสมเด็จนี่ครับคือพระสม นี่คือพระกำแพงครับพระกำแพงนี่มีทั้งซุ้มกอมีทั้งมีหลายพิมพ์นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเรียกพระซุ้มกอดำพระกำแพงเนื้อดำนะครับนี่ครับ นี่ไว้ครับเขาจะออกเนื้อแบบนี้ครับเนื้อในครับไม่ใช่ผิวนอกนะครับผิวในครับนี่ครับเนี่ยผิวในดูไว้ครับเนี่ยพระผิวในของพระกำแพงนะครับนี่ครับบางคนเห็นแต่สีส้มสีแดงนะครับ ดูไว้ครับนี่คือดูแคลไซต์ทับถมหมดแล้วนะครับ ดูไว้ครับ ชัดเจนครับ มีเหล็กไหลมีพระซุ้มกอมี มีแคลไซต์มีความหนาแน่นมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครบชัดเจนหลักธรรมชาตินะครับเนี่ยนี่นี่ซุ้มนี่พระกำแพงเนื้อแดงมีครับโอ้ยมีด้วยครับนี่ครับสวยงามครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนื้อแดงสวยครับเห็นไหมครับ เนื้อนุ่มนะครับ โอ้นี่ครับโอ้โหชัดเจนเลยครับ สวยมากครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ พวกนี้เนื้อเนื้อของซุ้มกอดำละเอียดที่เขาตำละเอียดแล้วก็โรยเลยนะครับ เป็นแผ่นเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับแคลไซต์ขึ้นทับถมหมดแล้วครับ ครับดินเจ็ดป่านะครับ มีทุกอย่างครับองค์นี้ครับมีละเอียดครับเพราะว่าพระยุคต้นนะครับยุคต้นยุคกลางยุคยุคกลางตอนต้นนะครับพวกนี้จะจะชัดเจนหลักฐานชัดเจนครับ นะครับจะเห็นชัดเจนครับเพราะว่าพระอายุการเวลายิ่งการเวลามากยิ่งดูดูดูง่ายเหมือนพระรอดพระรอดอายุพันสามร้อยปีจะดูง่ายครับนะครับดูง่ายมากเพราะเพราะการเปลี่ยนแปลงของหลักธรรมชาติมันจะแตกต่างจากพระที่ยังยังไม่อายุไม่ถึงครับนี่ครับนะครับก็จะงอกขึ้นมาครับตกผนึกนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาจะดูง่ายครับอะไรทุกอย่างให้เกิดจากธรรมชาตินี่ครับ ธรรมชาติหมดเลยครับ ครับแล้วดูดูอ่าเข้าไปดูหน้างานนะครับอยู่ด้านคือคลิปต่อคือดูตอนจบครับดูต่อไปก็จะมีการการสร้าง บ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นรางวัลที่ไปประกวดมานะครับใบรับรองที่ไปประกวดมา พระที่ผ่านไปประกวดรับรองได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม พระสมเด็จคลังยุคต้นยุคกลางยุคปลายพร้อมใบรับรอง พระกรุ ใบรับรอง ถ้วยรางวัล ถ้วยที่ไปประกวดมานะครับคือไปชิงถ้วยนะครับนะครับชิงถ้วยนะครับ นะครับแล้วก็นี่คือพระที่เตรียมไว้ให้กับ เอฟ ซี ที่คน อ อยากมาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างครับนะครับท่านก็มาซื้ออุปกรณ์จำจำนวนที่เราต้องการก็ท่านก็มารับพระเลยครับเพราะ พระนี้ตรวจสอบด้วยกล้องนะครับ นะครับ กล้องพัน เอ็กซ์ นะครับกล้องพัน เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับสองตัวครับสองจอครับ นะครับสองจอครับตรวจสอบนะครับ แล้วก็อ้างอิงจากหลักธรรมชาติความหนาแน่นนะครับตาช่างนะครับแล้วก็คือความหนาแน่นของเราก็ประวัติศาสตร์การเป็นมาของพระสมเด็จคลังนะครับ นะครับแล้วก็พระก็ผ่านกันไปชิงถ้วยนะครับได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งได้ที่หนึ่งมา หลาย จำนวนมากมากกว่าสามสิบกว่าถ้วยนะครับนะครับมากกว่านะครับ แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอีกมากกว่าร้อยรางวัลนะครับของนี้ได้ผ่านการประกวดมานะครับ บ้านหอศิลป์ สมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีกำลังต่อเติมก่อสร้างต่อยอดไปเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ สถานที่กำลังก่อสร้างตอกเสาเข็มห้าสิบสี่ต้นความยาวสี่สิบเมตรกว้างยี่สิบห้าเมตร สร้างมาได้สองปีแล้วครับหยุดไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสร้างต่ออีกนะครับ ในเนื้อที่สี่ไร่ รูปปั้นปู่ศรีสุโธแล้วก็กำลังจะสร้าง หน้าแล้งจะสร้างปู่ พญานาคราชองค์ดำหรือพ่อปู่พญานาคราชภูชงแล้วก็พระแม่ย่าทองคำอีกนะครับขึ้นอีกนะครับ การก่อสร้างก็สร้างเรื่อยๆไปเรื่อยครับ นะครับอีกงบประมาณเหลืออีกประมาณสิบห้าล้านสร้างเสร็จนะครับ ห้องน้ำก็สร้างเสร็จหมดแล้วครับแปดห้องครับ อันนี้คือด้านนอกกำลังสร้างถนนนะครับ ที่จอดรถตรงนี้ครับตรงไมคโครจอดเนี่ย ครับนี่คือทางเข้านะครับ ปรับปรุงทำถนน กำลังก่อสร้างอยู่ตรงกับวันที่เขามาอัดถนนปรับถนน หน้าพิพิธภัณฑ์ครับเขาก็ทำท่อนะครับ ทำท่อให้ด้วย ท่อน้ำ